ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า โลกทั้งใบกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ หลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงได้ไม่นาน ผู้คนต่างกระหายความมั่งคั่งและสิ่งอำนวยความสะดวกสบาย และที่ใจกลางของความปรารถนานั้นคือ รถยนต์ ลองจินตนาการภาพ สายการผลิตที่ยาวเหยียด เสียงเครื่องจักรคำรามไม่หยุดหย่อน คนงานนับแสนกำลังเร่งมือประกอบรถยนต์คันแล้วคันเล่า รถยนต์ที่ไม่ได้เป็นเพียงพาหนะ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้า ความฝันแบบอเมริกัน และอิสรภาพ ในปีนั้นเอง บริษัท General Motors หรือ จี เอ็ม ยักษ์ใหญ่แห่งอุตสาหกรรมยานยนต์ ได้สร้างประวัติศาสตร์ที่โลกต้องจารึก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า จี เอ็ม ได้ประกาศผลประกอบการที่น่าตกตะลึง พวกเขาทำกำไรได้มากกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ในหนึ่งปี ใช่ครับ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขธรรมดา แต่มันคือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของบริษัทอเมริกัน ที่สามารถทำกำไรได้สูงถึงระดับนี้ มันคือการระเบิดครั้งใหญ่ของความสำเร็จ ที่สะท้อนให้เห็นถึงความรุ่งเรืองอย่างขีดสุดของอุตสาหกรรมยานยนต์อเมริกัน ในช่วงเวลานั้น จี เอ็ม ไม่ได้เป็นแค่บริษัทผลิตรถยนต์ แต่เป็นเสาหลักที่ค้ำจุนเศรษฐกิจของประเทศ พวกเขามีแบรนด์รถยนต์ที่หลากหลาย ตั้งแต่เชฟโรเลตที่เข้าถึงคนทั่วไป ไปจนถึง Cadillac ที่เป็นสัญลักษณ์ของความหรูหรา รถยนต์ของ จี เอ็ม ไม่ได้เป็นเพียงพาหนะพาคนจากจุด A ไปจุด B แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิต เป็นส่วนหนึ่งของความสุขในครอบครัว เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางสู่ความสำเร็จ การทำกำไรเกินพันล้านดอลลาร์ของ จี เอ็ม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า จึงไม่ใช่แค่ชัยชนะของบริษัทเดียว แต่เป็นการประกาศให้โลกรู้ว่าอเมริกาคือผู้นำทางเศรษฐกิจ อุตสาหกรรมยานยนต์คือหัวใจที่ขับเคลื่อนประเทศนี้ให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง เป็นยุคทองที่เต็มไปด้วยความหวัง ความมั่งคั่ง และนวัตกรรม ที่เปลี่ยนโฉมหน้าของประเทศและโลกไปตลอดกาล